สวัสดีครับ ก็ เรามาถึงร้านแล้วนะครับ ลาเดเลชนะครับ ผมไม่รู้ออกเสียงถูกหรือเปล่านะ เพราะว่า วันนี้เดี๋ยวผมจะมาซื้อของฝากเขาบอกเป็นช็อกโกแลตพรีเมียมที่สวิตเซอร์แลนด์นะครับทำสดนะครับ ก็พอดีจะมีของฝากไปฝากที่บ้านนิดนึงนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ก็ผมพาเข้ามาดูภายในร้านนะครับ ภายในร้านเนี่ยก็จะเป็นแบบ ดินแดนแห่งช็อกโกแลตนะครับ เต็มไปด้วยช็อกโกแลตต่างๆ นานานะครับ ผมดูแล้วผมก็งงนะฮะ ผมว่าเยอะมากๆนะครับ เขาสามารถนำช็อกโกแลตมาเนี่ยนะครับ แปลงรูปเป็นรูปแบบต่างๆ นานานะครับ สวยงามนะฮะ อยากซื้อไปหมดเลยนะครับ ผมว่าน่าจะถูกใจคอแฟนๆช็อกโกแลตกันทีเดียวนะครับ ส่วนตัวผมก็หาเลือกซื้ออยู่นะครับ เลือกไม่ถูกเลยนะครับ ก็เลยให้ภรรยากับลูกสาวมาช่วยเลือกนะครับ ภาพอาจจะเร็วนิดนึงนะครับ เพราะว่าผมเกรงใจที่ร้านนะครับ ไม่รู้ว่าเขาอยากให้ถ่ายหรือเปล่า นี่ฮะคือช็อกโกแลตสดครับ ที่เขาจะนำมาเป็นแผ่นๆนะครับ แล้วเขาจะมาตัดนะครับผม แล้วก็นี่เป็น อ่าแพ็กเกจนะครับผม พอดีช่วงนี้ผมมาช่วงใกล้เทศกาลอีสเตอร์นะครับ ก็จะมีพวกไข่อีสเตอร์ พวกช็อกโกแลตกระต่าย พวกอะไรพวกนี้เยอะมากนะครับ เขาสามารถทำรูปแบบออกมาได้สวยงามนะครับผมเนี่ยฮะแพ็กเกจเขา เยี่ยมเลยนะครับ เห็นแล้วผมก็อยากซื้อไปหมดเลยนะครับ ผมก็เลือกไม่ถูกเหมือนกันนะฮะเนี่ยฮะดูแพ็กเกจนะครับ แล้วก็อ่ะสุดท้ายก็ เลือกกันนะครับ ผมก็ได้ของฝากกันนะครับ ก็ที่ร้านก็น่ารักนะครับ ก็ตัดมาให้ชิมเลยนะครับ ผมเพราะว่าลูกสาวผมอยากชิมนะผมก็เลยได้ชิมด้วยนะครับ
เมื่อกี้ไบร์ทชิมแล้วใช่ไหมครับ
อ่ะคราวนี้ก็ ลูกสาวละ
เป็นยังไงบ้างครับ รสชาติอธิบายหน่อย รสอะไรครับไบร์ทชิม
อันนี้มันจะเป็น รสธรรมดาแต่ว่า
ไหนขอดูหน่อยครับ
นี่ค่ะเป็นรสธรรมดาแต่ว่าข้างนอกมันเคลือบด้วยช็อกโกแลตสีชมพูซึ่งช็อกโกแลตสีชมพูมันคือรสสตรอเบอรี่ค่ะ
อ๋อ โอเคครับ ตกลงเอาวันนี้นะครับ โอเค โอเคนะครับ ก็ ซื้อนี่ฝากนะฮะ ก็เป็น ช็อกโกแลตรวมรสนะฮะ นี่ดูนี่นะครับ นะฮะน่ากินทีเดียวนะฮะ เพราะว่าเขาทำสดเลยนะครับ แล้วก็ ใช่ใช่นะฮะ เข้า
ป๊อปคอร์นด้วยนะคะ
อ่า
หนูก็ซื้อป๊อปคอร์นด้วยค่ะ ป๊อปคอร์นรสสตรอเบอรี่
โอเค ลูกสาวก็เลือกป๊อปคอร์นรสสตรอเบอรี่นะฮะ โอเคครับผม